มาก ไฟเหลืองมากตอนนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ตักกี้ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะ แต่ว่าวันนี้มาโอ้โห เย็นย่ำเย็นเย็นมากๆเลยนะคะ ฝากเบอร์โทรไปด้วยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สี่ นะคะ วันนี้เราก็จะมา พาดูรถสีขาว นี่สีขาว
สีอะไรนะ
สีขาว
เราเป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนทุกที่ <laughs> คนทุกที่
กรุงเทพ
สีขาว อ่า สีขาวนะคะ แต่ขาวคนละแบบ นั่นคือ ด้านนี้จะเป็นขาว อ่ะ ดังอีกแล้ว ด้านนี้จะเป็นขาว เอ็กซ์ แอล เอส สี่ ประตู ด้านนี้จะเป็นขาวแบบ เอเวอเรสต์ นี่คือขาวมุกนะนี่คือขาวมุก นี่คือขาว Super White ของสี่ประตู นี่คือขาวมุกของ เอเวอเรสต์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นไทเทเนียม ไทเทเนียมนะ ขับสอง ทั้งคู่คือขับสอง แต่เป็นคนละรุ่นแค่นั้นเอง เรามาดู เอ็กซ์ แอล เอส สี่ ประตูกันก่อนนะคะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับตักกี้นะคะ จองเดือนนี้นะคะ ออกรถนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้เกียร์ออโต้ หก สปีด ขับสบายๆ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ต้องเข้าเกียร์นะ สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะ ที่เรามาดูว่าคันนี้นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ของตักกี้เขาแต่งอะไรกันบ้างนะทำไมรถสีขาวแต่งแล้วทำไมถึงดูสวยจังเลยเนาะ ปกติเนี่ยเราจะเห็นเฉพาะรถสีดำใช่ไหมสีดำสีเทาดำเนี่ยโอ้โหออกเยอะมาก แต่เราพามาดูเสน่ห์ของรถสีขาวกันบ้างนะ ที่วันนี้พามาดูสองคันเพราะว่าไม่เหมือนกันและเป็นคนละรุ่นด้วยอ่ะเสน่ห์ของเขาคือตรงนี้ค่ะ เขาแต่งในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเดิมๆเนี่ยก็คือจะเดิมๆเลยนะ เป็นโลโก้แบบฟอร์ดอะโลโก้ลีลีอะเนี่ยแบบนู้นอะโลโก้เดิมนั่นคือโลโก้เดิม
ชี้เลยชี้ชี้ชี้
ใช่ชี้
ชี้อีกแล้วหมุนหมุนเนอะ
นี่ นี่ นี่คือโลโก้เดิม นี่คือโลโก้เดิม รถเดิมๆจากโรงงานเขาจะเป็นแบบนี้
หนุ่ยบอกให้ปิดศูนย์บริการให้
เหรอ
น่าจะใช่อ่ะเขาบอกว่าอยู่คนสุดท้าย
โอเค เดี๋ยวค่อยไปตรวจ และโลโก้ใหม่ ไม่ใช่โลโก้ใหม่ กระจังหน้าใหม่ที่เปลี่ยน เป็นแบบนี้นะกระจังหน้าเรามีให้เลือกเยอะนะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า Victor วี สอง นะทุกคน แล้วก็ใส่ม้าเพิ่ม ม้าใหญ่ด้วย จะมีม้าเล็กกับม้าใหญ่ อ่ะ พ่อม้ากับลูกม้า <laughs> แม่ม้ากับลูกม้า
อันนี้จริงจังเหรอ
เฮ้ย
ลูกค้าแยกไม่ออกนะจริงจังปะเนี่ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
<laughs> จริงจังไหมอ่ะมันมีมาเล็กกับมาใหญ่จริงเหรอ
เออ จริงๆ เฮ้ย นี่จริงจัง
เราไม่ค่อยน่าเชื่อถืออะ
จริงๆ ม้าเล็กกับม้าใหญ่นี่จะเป็นม้าใหญ่ แล้วก็จะมีม้าขนาดเล็ก
นี่ไงนี่มาเล็ก
อ่ะนี่ม้าเล็ก นี่ม้าเล็ก นี่ก็บอกแล้วว่าจริงจัง เห็นหน้าตาแบบนี้จริงจัง
เอามือเทียบเอามือเทียบ
นี่ นี่ อันนี้คือมือ นี่มือ นี่
อ่านี่มาเล็ก
อันนี้ม้าเล็กนะคะ ฝั่งนี้ม้าใหญ่ นี่ ฝั่งนี้ม้าใหญ่ เห็นไหม หน้าตาแบบนี้ก็จริงจังนะเออ
เอออันนี้คือใหญ่
อันนี้คือพูดจริงๆใครจะมาล้อเล่นแล้วจะบ้าเหรอเออ <laughs> เอาจริงๆอ่ะทีนี้เพิ่มม้าคันนี้ใส่เป็นม้าใหญ่แล้วม้าใหญ่ก็มีสองแบบนะ ม้าใหญ่แบบแบบนี้ กับม้าใหญ่แบบมีไฟขอบ
จริงเหรอมามีไฟด้วยเหรอ
ใช่
เอ้ย
ใช่มีไฟขอบตรงเนี้ยอ่า
เท่อะ
ถือบอกว่าเรื่องแต่งฟอร์ดอะต้องมาหาตะกี้นะต้องมาหาตะกี้ขายกันแบบจริงใจจริงจังนะคะ คือเล่นน่ะก็เล่นอยู่แต่คือเล่นแต่ก็แบบมีสาระบ้างอะไรอย่างนี้เออแต่เรื่องการแต่งรถของฟอร์ด
เป็นคนมีสาระที่ติดเล่นไปหน่อย
อ่ะใช่เป็นคนมีสาระที่ติดเล่นนะคะอ่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเอาไมค์ให้ ให้ตากล้องแล้วนะคะจะได้คุยกันได้ คือเรื่องการแต่งรถอะนะของ Ford อะคือเราจะเล่นไม่ได้เพราะว่าด้วยระบบไฟด้วยระบบนู่นนี่นั่นของเขาเนี่ยเขาจะเยอะกว่ากว่ายี่ห้ออื่นใช่ไหมทีนี้เรื่องการแต่งอะมันต้องเฉพาะสำหรับผู้ที่รู้ แล้วยิ่งวันนี้พี่เก่งที่ออกรถแรปเตอร์ไปแล้วเขาก็เอารถมาแต่งเพิ่มด้วยนะ
ก็คือเขามั่นใจในตัวเรานะ
เขามั่นใจมาจากชุมพร ขับแรปเตอร์ที่ที่ซื้อกับตากี้ไปแล้วกลับมาแต่งอีกนะมาจากชุมพรเลยนะคะก็มาแต่งเพิ่มอีกเดี๋ยวมีรูปให้ลงมีรูปให้ลงมีรูปลงให้ดูแรปเตอร์ส้มแล้วจะบอกเลยว่าคิ้วล้อโคตรเท่คิ้วล้อบองโคด้วยนะนะเออเดี๋ยวมีรูปลงให้ดูนะคะอ่ะมาดูคันนี้ก่อนกระจังหน้าเปลี่ยนนะคะเป็น Victor วี สอง ม้าตัวใหญ่นะคะเป็นโครเมียมหรือสีเงินนะคะสีม้าเลือกได้ทำได้แดงเขียวขาวส้มแล้วแต่ชอบทองมีนะคะจัดการให้ไฟสามจุดด้านหน้าลูกค้าเลือกได้จะเป็นขาวหรือส้มนะคะในการออกรถใช้เงินเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาท คุณก็เป็นลูกค้าแบบพรีเมียมของตากี้ได้แล้วนะคะสามารถเลือกได้เลยเนาะ
สองหมื่นเก้าได้แบบนี้ไหม
เด็กกระจังหน้าเลือกได้อยากจะได้กระจังหน้าวิกเตอร์ V วี สอง หรือกระจังหน้าวิกเตอร์ วี หนึ่ง เลือกได้ อ่านะคะแล้วก็คันนี้เพิ่มเติมคือติดตั้งในส่วนของคำว่า Ranger ที่ฝากระโปรงด้วยนะคะเป็นนูนๆแบบนี้เนาะอ่ะยังไม่พอตัวกระจังหน้าเนี่ยเขาก็จะมีไฟ เขาเรียกตาไฟกระจังหน้ามีมาให้ วี หนึ่ง วี สอง ไฟคนละแบบ เลนดอนคนละแบบ นะคะแล้วแต่ชอบนะเราจะเลือกนะแล้วก็ข้อไฟหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วมาดูถุงถุงวะถึงตรงนี้ สเกิร์ตสเกิร์ตนะคะอันนี้ก็ใส่เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์เช่นกันเนาะก็ครอบแปะเข้าไปนะคะไม่หลุดง่ายๆนะคะไม่หลุดง่ายๆติดได้เลยอ่าติดได้เลยแต่ต้องติดกับช่างมืออาชีพนะ เพราะว่าโชว์รูมเราเนี่ยขายรถเป็นเดือนหนึ่งอะสองร้อยสามร้อยคันเขาติดกันหมด บางคันก็ใส่ชุดเหล็กบางคันก็ใส่วิกเตอร์บางคันก็ใส่อะไรนะ อะไรชุด วาย อ่าแล้วแต่ชอบ แล้วก็ชุด Raptor ก็มีแล้วแต่ชอบนะคะ ไฟตัดหมอกเขามีมาให้อยู่แล้วสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ แล้วก็นี่เลยคิ้วล้อ คิ้วล้อก็คือใช้เป็นของชุด Victor คือชุด Victor ทั้งหมดเลยนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของล้อแม็กกับยางนะคะ อันนี้คือแถมให้เลยนะ ตัวล้อแม็กกับยางเนี่ยคันนี้ก็คือมีลายแม็กให้เลือกนะคะ ไม่ล้น ตำรวจไม่จับเนาะงดดราม่านะคะ ยางเป็นยาง all terrain ขับสบายสบายไม่สั่นไม่เสียงดังประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ควบคุมควบคุมได้แบบว่าผู้หญิงขับก็ได้ผู้ผู้ชายขับก็ได้ผู้หญิงขับก็ดีขับแบบสบายๆนะสำหรับยางตัวนี้เนาะและที่สำคัญลายแม็กอยากจะได้เป็นดำเงาแบบนี้หรือดำด้านก็เลือกได้เรามีลายแม็กให้พี่ๆได้เลือกกันเนาะตัวนี้จะเป็นแม็กกับยางขอบสิบแปดอันนี้คือแถมเซตนี้ให้เลยนะ
แล้วถ้าอยาก
สองหมื่นเก้าพัน ค่ะ ขอบยี่สิบเพิ่มนิดหน่อยแต่แต่แต่มันอย่างนี้ถ้าอยากได้ขอบยี่สิบนะคะพี่ๆก็ต้องเลือกว่า จะใส่ชุดแต่งไหม
อืม
ถ้าไม่อยากเพิ่มเงินนะ คือมันมีวิธีการแต่งหลายแบบ
มันอะแดปได้
มาแดปได้นะคะถ้าอยากได้ขอบยี่สิบ ปรึกษาได้ อยู่ในงบแน่นอนเดี๋ยวจัดการให้ นะโอเคอันนี้คือขอบสิบแปดเซตนี้แถมให้แบบนี้เลยนะคะ สองหมื่นเก้าพัน เราหลังคาติดตั้งแล้วเบ้าเรามือเปิดติดตั้งแล้ว
ได้ไหมล่ะสองหมื่นเก้าอ่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วหลังคา
เราหลังคา สองหมื่นเก้าพัน ได้แต่ roll bar หลังอันนี้ต้องจ่ายเพิ่ม สองหมื่นเก้าพัน อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆนะคะอันนี้คือลูกค้าซื้อเพิ่มนิดหน่อย ซื้อเพิ่มนิดหน่อยอ่ะคือยึดตามโปร สองหมื่นเก้าพัน แล้วอยากใส่อะไรเพิ่มก็เพิ่มไปอย่าง roll bar เนี้ยก็คือเพิ่มเงินนะคะ แล้วก็ที่ลูกค้าเพิ่มอีกก็คือเปลี่ยนไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Full แอล อี ดี แบบนี้
มันไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหมมันจะเป็นขาวๆแบบเนี้ยไฟเขาจะเป็นเหมือนตัวขับสี่ นะคะกับท้ายกันชนท้ายเหล็กอันนี้คือเพิ่มนะคะ
แต่ถ้ากลับไฮให้ไหม
ยึด กับท้าย ถ้าอยากได้จะให้คือถ้าซื้ออ่ะเออคือถ้าซื้ออ่ะ อ่าแต่ถ้าไม่ซื้อก็คุยกันยากอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเออไม่ซื้อก็คุยกันยาก
ไม่ซื้อจะให้ยังไง
ไม่ซื้อจะให้ยังไงใช่ไหมแต่ถ้าซื้อคุยกันได้นะคะแต่กันชนเหล็กต้องเพิ่มเงินนะ roll bar เหล็กเพิ่มเงินนะคะแต่ว่าเซตเนี้ยล้อแม็กขอบสิบแปดชุดแต่งพวกนี้คือได้เลยตามโปร สองหมื่นเก้าพัน นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเอเวอเรสต์กันค่ะ เอเวอเรสต์นะคะคันนี้จะเป็นรุ่นขับสองเนาะบางคนบอกว่าซื้อเอเวอเรสต์เราต้องซื้อขับสี่ไหมแล้วแต่การใช้งานของพี่ๆเลย ถ้าใช้แค่ในเมืองขับต่างจังหวัดกลับบงกลับบ้านไปเที่ยวนะคะแคม
นิดหน่อย
แคมปิ้งอะไรพวกนี้แบบกางเต็นท์ที่แบบว่าไม่ลำบากชีวิตมากอ่ะก็ขับสองได้แต่ถ้าแบบว่าชอบลุยๆชอบแบบว่าโอ้ขออยากใช้ชีวิตลำบากนิดนึงก็เป็นขับสี่อยู่ที่การใช้งานของเรานะคะ body รถเท่ากัน ความกว้างความสูงของรถเท่ากันนะคะ ต่างกันที่ออปชั่นขับสี่เนาะแล้วก็ต่างกันที่ตัวเขาเรียกอะไรเกียร์ four แค่นั้นเองตัวเพลาขับสี่แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้ตัวนี้จะเป็นไทเทเนียมขับสองไทเทเนียมขับสองเนี่ยเขาก็มาแต่ง อันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะ เอามาแต่งก็คือใส่วิกเตอร์ วี หนึ่ง กระจังหน้าวิกเตอร์ วี หนึ่ง แล้วก็ใส่ม้าเล็กเห็นไหมเนี่ยม้าเล็กจริงๆเออจริงจังนะ นี่คือม้าเล็กนะคะ กระจังหน้านะคะ ไฟหน้าก็เลือกสีได้เห็นไหมตัวนี้วิกเตอร์กระจังหน้าวิกเตอร์ วี หนึ่ง เนี่ยไฟไฟกระจังเนี่ยจะคนละแบบ ใช่ไหมคะอาจจะเห็นอ่ะอาจจะเห็นถ้ากล้องอ่ะอาจจะเห็นนี่ วี หนึ่ง นี่ วี สอง ไฟคนละแบบแล้วก็ตัวซี่กระจังก็คนละแบบด้วยนะคะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บคันนี้เขาใส่ชุดสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นของวิกเตอร์เช่นกันนะคะ นี่มีคำว่าวิกเตอร์ข้างล่าง แต่ถ้าใครไม่ชอบคำว่าวิกเตอร์เราแกะสติกเกอร์ออกได้เพราะมันเป็นแค่สติกเกอร์เท่านั้นเองนะ เสร็จแล้วคันนี้ใส่คิ้วล้อสามนิ้ว คิ้วล้อสามนิ้วทำเป็นสีดำเงา คันนี้แต่งแบบว่า ดูดูแบบ
ดูธรรมดา
สุลต่านอะคือสุลต่านเขาจะไม่เยอะอะไรที่ไม่เยอะ แต่เขาจะไปเน้นช่วงล่าง
ถ้าใครไม่เก่งก็คือธรรมดา แต่ถ้าคนเก่งมองก็คือแบบว่า
ใช่
นี่สุลต่านนะจ๊ะ
คือถ้าคนเล่นรถอ่ะ คือถ้าคนเล่นรถนะคะ มองแวบเดียวอ่ะ รู้เลยว่าสุลต่านเพราะอะไร เขาไปเน้นเบรก เน้นช่วงล่าง นี่ เบรกตัวนี้นะ เบรกตัวเนี้ยเปลี่ยนนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนเลยนะ มีทั้ง สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด ยี่สิบเอ็ด แซด ทำไมถึงมี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ต่างกันยังไง ขนาดจานเบรกค่ะ สิบเก้า ขนาดจะเล็กลง ยี่สิบ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด คือจะใหญ่สุดจะเต็มซุ้มนะคะ อย่างคันนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมมันจะเต็ม มันจะเต็มไม่นี่เลยนะ เต็มล้อเลย เกือบเต็มล้อ แต่คือเขาก็ยังมีที่ว่างนะคะ ให้ใส่ในส่วนของปั๊มเบรก ปั๊มเบรกตัวนี้เป็นสีเขียวมะนาว ใครอยากได้สีแดงสีส้มสีเทา สีทอง เนาะ สีเหลืองทำได้ ชมพูทำได้ สีม่วงทำได้ ปั๊มเบรกขนาดใหญ่แบบนี้เป็นปั๊มเบรกแบบหก pot ซึ่งหก pot เนี่ยมันจะมีในขนาดเบรก ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด แซด โอเคไหมนะคะ ฉะนั้นตัวเนี้ยเขาจะไปเน้นช่วงล่างนะ สุลต่านของแท้เลย รวย รวยมาก ช่วงล่างก็เป็นแสนแล้วเนาะ แล้วก็ตัวหับด้านในนี่ก็จะทำสีทอง แต่ถ้าใครอยากทำสีดำก็ได้นะ ทุกอย่างคือจะเป็นเอ่อจะทำมาจากพวกอะไรนะ ทนความร้อนและระบายความร้อนได้ดี
อลูมิเนียม
อ่าอลูมิเนียมคุณภาพสูง ทนความร้อนและระบายความร้อนได้ดี ไม่ใช่ว่าทนและเก็บความร้อนนะ ทนและระบายด้วยนะคะ ฉะนั้นการสึกหรอแบบใช้กันยาวๆเลย แล้วมันมีมูลค่าในส่วนในตัวของเขาเอง เบื่อขายทิ้งได้นะคะ เขามีราคาเนาะ และคันนี้ก็ยังเปลี่ยนตัวโช้ค ซึ่งเราจะถ่ายโช้คให้ดูยากมาก เพราะรถโหลดเตี้ยสองนิ้ว มันยากมากเลยอะที่จะถ่ายให้ดูอะ เปลี่ยนโช้ค โหลด ปีกนก คันนี้จัดเต็มช่วงล่าง และช่วงล่างเสร็จปุ๊บใช่ไหม ช่วงล่างเนี่ยหลายแสนแล้ว ทั้งล้อทั้งยางใช่ป่ะ แรปหลังคาดำ ดำเงา นี่คือไม่ใช่สีมาจากโรงงานนะคะ สีจากโรงงานคือจะเป็นขาวมุกแบบนี้ แต่หลังคาดำเงานี่คือการแรป แล็บอยากจะได้ดำเงาแบบนี้หรือดำด้านก็ได้มาดูด้านหลังซิเขามีใส่อะไรเพิ่มอีกไหม แน่นอน จัดเต็มทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ใส่ตัวคาด เหยียบเบรกนะคะเขาเอเวอเรสต์จะเป็นสีแดงแล้วก็มีไฟคาเย็นคาดด้วยจะเป็นแดงยาวเลยเฉพาะตอนเหยียบเบรกแต่ไฟถอยจะเป็นสีขาวจะไม่ติดค้างโชว์นะคะนั้นผิดกฎหมายเนาะอันนี้คือเราแต่งแบบถูกกฎหมายด้วยนะคะอ่าไม่มีไฟโชว์แยงตาคนขับข้างหลังและนี่คือสเกิร์ตด้านหลังค่ะเป็นปลายท่อเลขแปดโครเมียม ไป
ไป
เป็นไงรถสีขาวสองคันคนละแบบคนละสไตล์เนี่ยฮะสำหรับตักกี้พี่ๆอยากซื้อรุ่นไหนได้หมดขายหมดทุกรุ่นนะคะและอยากแต่งยังไงก็ทักกันได้นะชอบแบบไหนก็ได้หรือมีเงินเท่าไหร่คุยตรงๆเลยนะมีเงินเท่าไหร่บอกได้อยากผ่อนยังไงบอกได้นะเออใช่นะคะเราเราอยากไปเก็บงำไว้คนเดียวเราต้องมีการปรึกษา ถ้าอยากได้ ผู้ที่ให้คำแนะนำที่ดีต้องฟอร์ดตักกี้เท่านั้นค่ะฝากเบอร์โทรไว้ด้วย ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้แล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ตักกี้ด้วยนะคะตอนนี้มันมีคนมาแซวแล้วเนาะแล้วก็มืดแล้วก็ยุงเยอะแล้วก็หิวข้าวยายคนเนี้ยยายคนเนี้ยเนาะเออกลับบ้านกันได้แล้วค่ะนะคะโอเค <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราลง รูปรถพี่เก่งที่เอามาแต่งเพิ่มให้ดูรับรองว่าไม่มีเหมือนใครจ้าแรปเตอร์ สองจุดศูนย์ ดีเซลสีส้มโคตรเท่เลยนะคะคอยติดตามในเพจด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ